สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกรอบลูกหม่อนนะคะ สูตรนี้ทำออกมารสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเคี้ยวหนึบหนับอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบวุ้นกรอบนะคะ เพราะว่ามีรสชาติหวานบาดคอ แต่วันนี้แม่ซีจะมาสอนสูตรวุ้นกรอบที่มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆทานเพลินแน่นอนค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีมันเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนางเอกของเราเลยค่ะ เวลาเลือกนะคะ ให้เลือกลูกที่มีลักษณะสีแดงอมดำนะคะ เพราะว่าจะให้รสชาติที่เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยค่ะ ตามมาด้วยผงวุ้นนะคะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ตรานางเงือกนะคะ แล้วก็เลือกชนิดแข็งพิเศษ AA นะคะ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายขาว แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็ใบเตยมัดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำลูกหม่อนแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยไปปั่นด้วยกันจนละเอียดค่ะ จากนั้นก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ และตวงให้ได้2ถ้วยตวงหรือว่า 16 ออนซ์นั่นเองนะคะ เทน้ำลูกหม่อนที่ได้ใส่หม้อที่จะใช้ต้มเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่คือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะก็คือ 1 ช้อนชา กับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักวุ้นไว้ให้อิ่มตัวสักประมาณ 15 นาทีค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็ให้ผสมแป้งเท้ากับน้ำเปล่าไว้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปประมาณเกือบช้อนแกงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อพักวุ้นครบเวลาเราก็จะนำมาต้มกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มวุ้นนะคะ ใส่ใบเตยมัดลงไปเลยค่ะ และคอยคนตลอดเวลาจนกระทั่งผงวุ้นเนี่ยละลายดีค่ะ พอส่วนผสมเดือดนะคะ ให้เพื่อนๆเช็ควุ้นค่ะ ว่าละลายหมดดีแล้วหรือยังนะคะ โดยการยกทัพพีขึ้นมาค่ะ ถ้าไม่มีผงวุ้นเป็นจุดๆๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ ให้เพื่อนๆเบาแก๊สค่ะ จากไฟกลางเมื่อกี้นะคะ ให้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ตักใบเตยขึ้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่แป้งเท้านะคะ เมื่อกี้ที่เราผสมเอาไว้เนี่ย แป้งจะมีการนอนก้นนะ ฉะนั้นคนให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆเทเป็นสายนะคะ มือนึงก็คนไปด้วยค่ะ คนจนกระทั่งแป้งสุกดีนะคะ คนไปแป๊บเดียวนะคะ ส่วนผสมก็ได้ที่แล้วค่ะ ลักษณะก็คือจะมีความข้นขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใส่แป้งเท้าไม่เยอะนะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แป้งเท้านะคะ ก็จะช่วยทำให้วุ้นกรอบของเรามีความหนึบหนับนะคะ คล้ายๆกับเคี้ยวเยลลี่แบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็เวลานำไปตากแดดหรือว่านำไปอบเนี่ย วุ้นจะยุบตัวน้อยลงค่ะ กรองวุ้นใส่ถ้วยตวงไว้นะคะ จากนั้นเราจะพักวุ้นให้พออุ่นๆค่ะ แล้วก็นำไปหยอดใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนลายกุหลาบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เซนติเมตรนะคะ ลักษณะด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตักวุ้นหยอดให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ วุ้นตัวนี้ค่อนข้างจะเซ็ตตัวเร็วนะคะ ฉะนั้นต้องรีบหยอดนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราก็หยอดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ซีจะพักวุ้นทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาที จากนั้นเดี๋ยวเรามาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะสาธิตวิธีการแกะออกจากพิมพ์ให้นะคะ อันนี้ละกันนะคะ วิธีการให้แซะขอบให้รอบก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็คว่ำลงไปบนฝ่ามือเลย แล้วก็กดเบาๆนะคะ เท่านี้วุ้นก็ออกมาอย่างง่ายดายแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวุ้นไปตากแดดหรือไม่ก็เข้าเตาอบนะคะ ถ้าตากแดดข้อดีเลยก็คือจะประหยัดไฟนะคะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะใช้เวลานานนิดนึงในการตากนะคะ เพราะเราจะต้องตากทั้งหมด 4-5 แดดค่ะ แล้วก็วุ้นที่ผ่านการตากแดดเนี่ยสีอาจจะซีดลงนะคะ ฉะนั้นแม่ซีแนะนำว่า 2 แดดแรกนะคะ ให้หาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ค่ะ สักประมาณ 3 ชั้นนะคะ พอวันถัดไปก็คลุมแค่ชั้นเดียว จะป้องกันสีซีดได้เยอะเลยค่ะหรือถ้าใครมีเตาอบก็สามารถเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบขนมเตาอบเบเกอรี่นะคะ รวมไปถึงหม้ออบลมร้อน หรือแม้กระทั่งตู้อบผลไม้ค่ะ ข้อดีก็คือจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเปลืองไฟนิดหน่อยค่ะ รายละเอียดการใช้เตาอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิ หรือระยะเวลาในการอบวุ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะเขียนไว้ให้อย่างละเอียดใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ ส่วนถาดนี้แม่ซีจะนำไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวตากครบเวลาจนวุ้นขึ้นเกล็ดน้ำตาลแล้วเรามาดูกันอีกทีค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของวุ้นกรอบที่ตากแดดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ จะสังเกตว่าตรงผิวนะคะ จะลื่นๆแล้วก็จะมีเกล็ดขาวๆขึ้นอันนี้คือเกล็ดน้ำตาลนะคะ ถ้าใครอยากได้เกล็ดน้ำตาลหนากว่านี้ก็ให้ตากแดดเพิ่มค่ะ ลักษณะด้านนอกก็จะกรอบนะคะ เวลาบีบ เกล็ดน้ำตาลก็จะแตกแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านในก็ยังหนึบๆอยู่นะคะ เดี๋ยวลองชิมค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆเลยนะคะ จะบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยกว่าวุ้นกรอบธรรมดามากๆเลยค่ะ ใครอยากได้รสเปรี้ยวจัดกว่านี้นะคะ ให้เลือกลูกหม่อนที่เป็นสีแดงค่ะ ไม่ต้องเอาแบบอมดำนะคะ อย่างนั้นเนี่ยจะอร่อยมากกว่าเยอะเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองจะติดใจค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ